โอเคนะครับผม ก็สวีดัสสวัสดีคนไทยด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมครับผม RU and Pro XX นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft มินิเกมตำรวจจับโจรนะครับ ก็จะมีน้องๆถาม จะมีน้องๆขอมาว่าพี่เล่นแมปลอยฟ้าหน่อย เป็นแบบแมปลอยฟ้า ผมจะเล่นให้ครับผม แต่ คือแมปลอยฟ้าใช่ปะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้นะแมปลอยฟ้า แต่ตอนนี้อ่ะ แมปลอยฟ้าผม ไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ แต่ผมก็จะเล่นนะ เพื่อคนดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำแน่นอน ตอนนี้ผมขอมาเล่นเกมตำรวจจับโจรก่อนนะครับผม เพราะว่า ไอแมปลอยฟ้า ผมก็ต้องทำ ผมก็ต้องสงบสงึกเพื่อให้แบบมันเล่นสนุกไง ผมก็ต้องฝึกให้มันเล่นสนุกก่อนไง ผมก็เลยต้องมาถ่ายตำรวจจับโจรก่อนนะครับผม ผมก็ต้องขอโทษนะครับผม เนี่ยผม นี่ท่านผู้ชมเห็นจัง แคนนะผม เนี่ยตอนผมเดินอ่ะ คือนี่ชื่อแคนนะครับผม ตอนเราเดินหรืออะไรอ่ะ มันจะมีชื่อแคนด้วย ชื่อแคนชื่อว่า RU and Pro XX 99 GG นะครับผม นี่ แคน RU and Pro X สีเขียวครับผม ตัวหนังสือสีเขียว ตัวหนังสือสีเขียวที่มีสีส้มเว้นวรรคครับผม นี่คือแคนเรานะครับผม ใครอยากเข้าก็ มาแจ้งได้ในคอมเมนต์นะครับผม หรือแจ้งในเฟซก็ได้นะครับผม เพราะว่ากลุ่ม RU and Pro X สามารถแจ้งได้ ในกลุ่ม RU and Pro XX นะครับผม ผมอยากได้ปีกอะเนี่ยไอปีกนะ รหัสผมหาย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเก็บเงินซื้อก็ได้ อะไรมันอยู่ข้างบนนะ อาหารหมดแล้วอ่ะ ไม่มีรถด้วย
What? What the fuck?
ผมต้องหามิตรนะผมยังไม่มีปืนไม่มีอะไรเลย เฮ้ย ผมจะเป็นมิตรกับโจรนะ ผมไม่มีอาหารดิผมจะตาย เฮ้ยอย่าไปยิงเดียวโห ตายเดี๋ยวเนี่ยไม่มีอาหารกิน รถผมก็ไม่มีเงินซื้อ รหัสผมหายดีรหัส ที่โหดที่โหดมากอะรหัสของผมอะ รหัสเก่าของผมโคตรโหด โอ้จะตายแล้วเนี่ย ไม่มีอาหารโอ้โห ไม่ไหวละ ผมต้องตายใช่ไหมเนี่ย ไม่นะ ผมจะตายอ่ะ
Nope.
เออผมจะตายอาหารโอ้โห อือหือ สวยแล้วเนี่ยจะตายแล้ว เนี่ยผมไม่ได้รวยเนาะ เงินก็ต้องใช้กิน โอเค ไม่ค่อยอยากเสียเงินน่ะแต่ เราก็ต้องกินเนาะเพื่อเอาชีวิตรอด นี่ผม เอ้ยกดท่าทำไมล่ะ นี่คือเดิน เดินโอ้ซื้อของดีกว่ากดชิป กดชิปมันจะเป็นแบบนี้นะเนี่ยกดชิป เนี่ยกดชิปคือมันแบบกดชิปแปลกๆอ่ะเออแบบ เหมือนย่องเพื่อจะไปยิงใครอ่ะ เนี่ย แล้วชื่อก็หายด้วยนะที่ชื่อหายเพราะว่าเรากดชิปไง เอ้ย อะไรเราเป็นเพื่อน เป็นเพื่อน เอาเอ้ยเดี๋ยวสเต็ปหลบมึงเคยเห็นเปล่า pro player อะ แย่ เท่าไหร่จะรวยวะเนี่ย โอ้ ของปงปีกอะไรก็ไม่มี มันไส้ ไส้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  ไปไหน ไปไหนไหน ไหน เฮ้ย นี่ โอ้ มาดิ กุญแจมือเนี่ย เอากุญแจมือตี นี่คือกุญแจมือ เฮ้ย เอามาเลยพวกโจรเนี่ยนาย อย่าไปไว้ อย่าไปไว้ เออ ไอพวกเกาะเพชรเนี่ยแหละส่วนมากมันจะรวย ผมนี่ไม่ค่อยมีเงินเลย เงินเดือนนั้นได้น้อย 100 บาทเนี่ยนะ ไปทำอะไรได้ล่ะ ปืนจะซื้อมินิกันยังไม่ได้แล้ว ของอะไรก็ยังไม่มีเลย ดูดิครับ เฮ้ย คือมันส่งของให้กันได้ปะ เออ ถ้ามันส่งของได้กันได้แบบ ส่งเนี่ย ส่งพวกปีกพวกชุดเนี่ย คือเราไม่ได้ส่งของไอ้นี้นะ แบบส่งของ ไม่ได้ส่งของในแมปนะเว้ย แบบส่งของโยนของเนี่ย แบบโยนให้ไม่ใช่นะ คือแบบส่งของแบบในการอยู่หน้าล็อบบี้แล้วซื้อของอะ ซื้อพวกปีก พวกทรงผม พวกเสื้อผ้าอะไรต่างๆ เนี่ย แล้วก็ส่งให้เพื่อนอะได้ป่าวะ ถ้าได้ผมจะดีใจหลายล้านมาก เอาออกไปดิ
What? What the fuck?
ซื้อของ ดูมินิการดี 5,000 บาท ใครจะไปเอาเงินพอวะเนี่ย โอ้โห ใครรวย เฮ้ย แม่งออกเกมเลยอะ โอ้โห มันสู้ได้น่ะ มันสู้ได้นะ เพราะว่าของมันเยอะ โอ้ นาย พวกเรามันจนนะนาย ของอะไรก็ยังไม่มีซื้อกินเลย นี่ไง ได้รถแล้วก็ไปเลยครับผม จังหวะนี้กี่นาทีละ โอ้ 9 นาที โอเคนะครับผม มันต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เพราะว่าของผมไม่ค่อยมีจริงๆครับผม มันต้องขอกด เอ้ย ผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บาย เสียงโทรศัพท์ขึ้นหนึ่งอย่าไปสนใจแล้วครับผม บายโฮ